สวัสดีครับผมผมเชียร์จะลงนะครับผมวันนี้ผม ขอเล่าอะไรก่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยผม anti Glock ของ Marui มากเลย เพราะว่าสไลด์มันเป็นพลาสติก แล้วทีเนี้ยคือค่ายอื่นนะครับผมไอ้พวก Army Double Bell V มันเป็นเหมือนของจริงเลยก็คือสไลด์อ่ะมันเป็นโลหะ แต่ว่าทีนี้ มีคนรู้จักคนหนึ่งเขาขายไอ้ Glock สิบเก้า Gen สาม ของ Marui ให้ผม แล้วทีนี้ผมก็ลองใช้ดูแล้วแบบเฮ้ยประทับใจว่ะ คือแบบว่าสัมผัสความแน่นวัสดุ feeling recoil อะไรอย่างเงี้ยความแม่นยำโอ้โห คือ Marui ชนะขาดนะครับผมเรื่องแบบอะไรอย่างนั้นคัน Marui เนี่ยแพ้แค่อย่างเดียวเลยนะผมก็คือเรื่องสไลด์ที่มันเป็นพลาสติกนี่แหละ ถ้าเปลี่ยนเป็นของโลหะปุ๊บโอ้โห perfect เลยนะครับผม ภายในก็มีอะไรเยอะมากนะครับผมอ่า V Army อะไรเงี้ยมันสมจริงก็จริงแต่ข้อเสียคือมันบางทีก็ไม่เสถียรบ้างไม่แม่นบ้าง แล้วก็อ่าสไลด์โลหะก็จริงแต่ว่ามันแตกหักได้นะครับผมทีนี้ อ่าด้วยความที่ว่าลอง สิบเก้า Gen สาม แล้วถูกใจ แต่ตอนนั้นอ่าช็อตก็เลยขายทิ้งไปแล้ว แล้วทีนี้ไป เพิ่ม Gen มาอีกตัวนึงเป็นนี่ครับผม Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ อ่า Marui เขาออกตัว สิบเจ็ด Gen ห้า ตัวล่าสุดมานะครับผมแต่ว่า รู้สึก อืมยังไม่ค่อยเท่าไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ก็ลองลองดูกับ สิบเก้า Gen สี่ ก่อนแล้วกันนะครับผมคนในกลุ่มเขา ให้ราคาดีมากนะเปิดมานะครับผมข้างหลังมีอะไร อ่ะ ก็จะมีคู่มือนะครับผม คู่มือของ สิบเก้า Gen สี่ แล้วก็ไอไอพวกเป้าซ้อมไอพวกแบบนู่นนี่นั่นของ Marui เขานะ แล้วก็เก็บไปก่อนอ่ะ มา เป็นไง สวยไหมสวยไหมเนี่ยผมชอบ Marui ตรงที่เขา present อย่างนี้มากเลยนะไอ Army แบบทุกยี่ห้อเลยนอกเหนือจาก Marui เนี่ย present ก็แค่ใส่กล่องมาแล้วก็ส่งเลยขายเลยแต่ Marui ด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยนะผมเขาจะใส่ใจกับทุกๆรายละเอียดนะครับผม นะครับผมโอ้โห present สวยมากนะครับผม มาตัวปืนนะครับผมอ่ากระทัดเลยนะเป็น สิบเก้า Gen สี่ ก็คือขนาดจะเล็กกว่าตัว สิบเจ็ด เป็น compact นะผม อ่าผมเห็นหลายๆคนเขาชอบเรียก อ่าแบบนี้ผิดเขาชอบเรียกว่า sub compact ซึ่ง sub compact เนี่ยจะเล็กกว่า สิบเก้า อีกจะเป็นตัว ยี่สิบหก นะครับผมตอนนั้นมันอ่า Glock ยี่สิบหก ตอนนั้นมันจะเล็กมากนะครับผม อ่ะ เห็นไหมเออ อ่ะกล่องนะครับผมมีอะไรอีกในกล่องนี้นะครับผมก็จะมีลูก บี บี กับไอตัวหมุดสำหรับ backstrap ของเจ้า Marui นะครับผมซึ่งผมไม่ใช้นะเพราะผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับผมเอาจริง มา ก็จะประมาณนี้นะผมกับกล่องนะเราจบ present กับการนำเสนอกล่องนะครับผมบ๊ายบาย มา เรามาคุยกันเรื่องตัวปืนดีกว่านะครับผม สวยมากนะครับผมมิติตัวปืนอย่างเงี้ยอ่ะผมถอด magazine ก่อนเคลียร์ปืน เคลียร์นะไม่ดราม่านะโอเค สวยงามนะครับ marking รายละเอียดแล้วก็อะไรเงี้ย คือสมจริงมาก แล้วก็เห็นไหม โห คือแบบ มัน มัน มันเป็นพลาสติกก็จริงแต่เป็นพลาสติกที่คุณภาพดีมากนะครับผม อ่ะ ปึ๊บ เห็นไหม ผมใส่แก๊สไว้นะ เดี๋ยวผมจะลองยิงเล่นๆดูนะ อ่าโอเค แล้วก็ อ่า ก็ของมารีเนี่ย มันเป็นสไลด์พลาสติกก็จริง แต่ว่าตัวปลดเนี่ยผมตัวปลดสไลด์อ่ะ คือตรงนี้นะผม คือตัว สิบเก้า Gen สาม มารีจะมีปัญหาตรงที่ว่าสไลด์มันจะบิ่น ซึ่งมันเกิดจากสไลด์เนี่ยมันเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย มารีเขาก็เลยแก้เกมนะครับผม เห็นไหมมันจะมีติ่งเล็กๆออกมานะครับผม เดี๋ยวผมต่อให้ดูเลย ไอติ่งเล็กๆที่ว่านี้นะครับผม เป็นชิ้นโลหะนะครับผมตัวนี้นะ ซึ่งมีไว้ยื่นออกมาจากพลาสติกนิดนึง มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เวลาเราปลดสไลด์เนี่ย มันจะไม่ทำให้พลาสติกเนี่ยบิ่นนะครับผม ซึ่งเป็นจุดที่ผมถือว่าดีมากๆนะครับผม เพราะว่าไอ เนี่ยครับผม อันนี้เป็นปืนที่ผมแต่งไว้แล้วนะ เป็นไอตัว เอช เค สิบห้า Marui เนี่ย มันไม่มีไอตัวเนี่ยครับผม มันไม่มีไอตัวโลหะ นะครับ ทำให้เป็นยังไง บิ่นนิดนึงนะครับผม ซึ่งช่วงแรกๆก็ไม่หนักหรอก แต่ใช้ไปนานๆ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 แหก ไม่แหกก็บิ่นแบบหลุดไปเลย แล้วก็สุดท้ายสไลด์ไม่ค้างนะผม ซึ่งเป็นจุดด้อยของปืนมารีที่แบบ ยุคก่อนนะ ไม่ไม่เชิงยุคก่อนสิ อ่า รุ่นแรกๆ ช่วงแรกๆนะครับผม ปืนแก๊สก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็พวกอะไหล่ภายในนะครับผม อ่า เท่าที่ผม ลองวิจัยวิจัยดูนะ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใช้กับไอตัว ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ส่วนมากใช้กับของค่ายอื่นไม่ได้นะครับผม แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมันใช้กับของตัว สิบเก้า Gen สาม Marui ไม่ได้นะครับผม บางชิ้นนะ บางชิ้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ โอเค อ่ะ แล้วก็ hop อยู่ตรงไหนนะครับผม อ่ะ hop อยู่ เห็นไหมเอ่ย ปึ๊บ ไฟมา เห็นไหม เห็นไหม เออ นี่ไง hop จะมีลูกศรให้ปรับลงนะครับผม กดลงก็คือ การปรับ hop ให้มัน อ่า กดลง มันจะได้เหินขึ้นนะครับผม มา ประมาณนี้นะครับ เอ่อ สำหรับผมเนี่ย ก๊อกมารุยมันไม่เชิงแบบว่า สมจริงสุดๆนะ แต่ว่าการใช้งานกับความแบบเนี้ยบอะไรเงี้ย ผมให้มารุยเลย แต่เรื่องความสมจริงแบบสไลด์โลหะ ปลดเนี่ยแบบปลดสไลด์แล้วมีเสียงแบบแกล้งแบบปืนจริงอย่างเงี้ย คือแจ๊บแจ๊บแจ๊บอย่างเงี้ยครับผมแบบพลาสติกพลาสติกอย่างเงี้ยบางบางคนก็ไม่ชอบนะผมแต่ว่าแก้ได้โดยการที่ไปซื้อของแต่งของ Guarder หรือค่ายอื่นๆนะครับผมมีเยอะแยะเลยมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมอ่ะลืมไป magazine นะครับผมรายละเอียด เกือบจะสมจริงมากนะ เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันเขียนว่า Tokyo Marui นะครับผม Glock Made in Japan นะครับ แต่ว่าข้างหลังข้างหลังคือสมจริงเลยนะครับผมมันเขียนว่า เก้า มม Glock Austria นะครับผม แต่ข้างล่างจะเป็นของ Marui นะ ซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีของ Marui ที่ข้างล่างเขียนว่า Glock เป็นโลโก้ Glock เลยนะครับผม ข้างๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มือสองอะเนาะตอนเนี้ยคือผมไม่มีผมไม่มีงบไปซื้อมือหนึ่งนะครับ ขอโทษอ่ะประมาณนี้นะ คือ โห เท่าที่ผม โอ้โห ความคลอนแคลนไม่ไม่มีเลยครับผม คือมันจะมีบางยี่ห้อผมผมไม่พูดชื่อละกัน แย่มากอ่ะ ผมไม่ชอบเลยอ่ะ แบบว่าแค่ขยับนิดนึงแม่งก็แบบกงเกงกงเกงกงเกง fitting แย่มากนะครับ มา ผมเติมแค่แก๊สนะ อ่ะเดี๋ยวผมเติมแก๊สใหม่ก็ได้ เผื่อแก๊สมันหมด เติมนิดนึง โอเค อันนี้เป็นแก๊สเบาแบบเบาแบบเบาจัดๆของทาง K Hobby นะผม เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าถ้าสปอนเซอร์ขอบคุณครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่สปอนเซอร์นะ ทักมาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ อ่า เจ้าตัวนี้นะผม อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเบา เบาแล้วก็ถือว่ายังไงดีอะถนอมปืนมาก เพราะว่าเบาแบบเบาเหี้ยเลยนะครับผม แต่ว่าอ่ะ มา ลองดูกันนะครับ นิดเดียวพอนะ เดี๋ยวโดนด่า ผมเอานิ้วค้ำไว้นะ เห็นไหม เห็นความกระชับไหมครับ อ่ะ ผมจะปล่อยนิ้วนะ โห ข้อดีของสไลด์พลาสติกก็คือมันเบาแล้วมันกระชับนะผมทำให้แนวถีบอะไรเงี้ยไวมาก แล้วก็บวกกับไอ้ลูกสูบที่มันใหญ่ของไอ้ Marui gen ใหม่ๆเนี่ยทำให้ recoil อย่างเงี้ยถือว่าสนุกเลยนะผม โอเค อ่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะ ไอ คือไอ้แก๊สตัวนี้นะผม ไอ้แก๊สหนึ่งอันสามสี่เอตัวเนี้ย คือที่ที่ผมบอกไปว่ามันเบาเนี่ยก็คือมันเบาจริงๆ ซึ่งใช้กับไอ้ที่มันเป็นสไลด์โลหะคือแบบแทบจะไม่ค่อยไม่โอเคเลย เพราะว่ามันเบาเกิน แต่ถ้าเกิดใช้กับสไลด์พลาสติกเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผม ซึ่ง โห ลูกสูบถือว่าอย่างนะครับผม เพราะว่า recoil อะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่ recoil ไม่ค่อยมีนะครับผม แต่ตัวเนี้ย โห Glock สิบเก้า Gen สี่ มาเลยสุดยอดว่ะ ผมไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย <laughs> คนอื่นเขาเล่นมากันมาแบบหลายปีแล้ว ผมเพิ่งได้มาจับเนี่ย แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคเลยนะ การประกอบอะไรอย่างเงี้ย ผมถือว่าให้เต็มเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับผมตัว U ไม่มีอะไรมาก ไม่ใช่ศูนย์แบบแต้มวงกลมสองอันนะ เป็นอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะ กับ Glock Tokyo Marui สิบเก้า Gen สี่ นะผม ผมบอกเลย ถ้าใครลงสนามนะ แล้วแบบอยากได้ปืนที่แบบแม่นๆ จากโรงงานสวยๆ แล้วก็ทนทนเนี่ย ทนไม่ใช่แบบ อ่า ยังไงเดียไม่ใช่แบบว่าชนแล้วก็ไม่เสียอะไรเงี้ย คือแบบ ภายในดีนะครับผม ภายภายในแบบทนมากๆ เพอแบบ อืม คือบางบางกระบอกนะครับผมก็บางกระบอกบางยี่ห้อนะครับผม ข้างนอกทนทานก็จริงแต่ภายในเนี่ย คือใช้เหล็กซิงค์อลลอยแบบนิ่มมากๆนะครับผม ผมเคยไปจับ Glock ตัวหนึ่งนะครับผม ขอไม่บอกยี่ห้อละกัน ภายในแบบว่า ไม้ไอติมยังแข็งแรงกว่านะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค ของดีนะผมถูกใจมากเลยอะแบบว่า อืม compact แล้วก็แบบ โอ้โห ขึ้นลำง่ายนะ เออ ประมาณนี้ดีเลย ดีเลย ผมแนะนำเลยนะ ใครสนใจก็ ลองไปหากันดูนะครับผม ช่วงนี้มือสองมารีราคาดีมากนะผม แค่เนี้ยบ๊ายบาย